สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิง่ายๆค่ะ ให้คนที่บ้านกินให้ลูกกินนะคะ หัวใจสำคัญของน้ำพริกกะปิก็มีหนึ่งกะปิค่ะกะปิต้องเป็นกะปิแท้นะคะ ที่หอมอร่อยค่ะ สองก็มีพริกขี้หนูสวนสดๆนะคะพริกขี้หนูสวนเนี่ยเลือกดูที่ว่าค่อนข้างแก่นะคะ จะมีความหอมอร่อยและเผ็ดค่ะ แล้วก็มีมะเขือช่อเล็กน้อย กระเทียมกลีบนะคะ กระเทียมไทย อันนี้ต้องแกะเปลือกออกบ้างนะคะ ถ้าเปลือกมันหนาไปจะทำให้น้ำพริกไม่สวยค่ะ มันจะไม่ละเอียดนะคะพอตอนตำแล้วก็มี มะนาวสดๆค่ะ มะนาวนี่เขียวๆนะคะ จะมีความหอมของมะนาวมากค่ะ ถ้าเหลืองๆจะมีกลิ่นโอค่ะ แล้วก็มี น้ำตาลปึกค่ะ จะทำให้การใส่น้ำตาลปึกจะทำให้รสชาติของน้ำพริก กลมกล่อมค่ะ ดีกว่าน้ำตาลทรายนะคะ หรือใครจะชอบน้ำตาลทรายก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเพื่อใครขาดความเค็มเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ บางคนก็ ความเค็มจะมีในกะปิแล้วค่ะ บางคนถ้าไม่ไม่เติมน้ำปลาก็ได้นะคะ ถ้าคนชอบเค็มหน่อยก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ เราต้องลองชิมดูนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็มาลงมือตำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเอากะปิกับกระเทียมตำให้เข้ากันก่อนค่ะ ให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เติมพริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อันนี้ถ้าชอบเผ็ดเยอะเราก็ใส่เยอะ ถ้าชอบเผ็ดน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะ แต่ที่นี่ชอบเผ็ดเยอะค่ะ ขอใส่เยอะค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ แต่ไม่ต้องให้ละเอียดเยอะนะคะ เพราะ กระเทียมกับกะปิของเราละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่พริกลงไป ถ้าเราตำละเอียดเยอะจะทำให้ความเผ็ดมันมาก เราทำพอพอแตกค่ะค่ะ พอพอเม็ดพริกแตกทุกเม็ดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้ถึงขนาดพริกละเอียดยิบนะคะ แต่กระเทียมกับกะปิตำละเอียดแล้วนะคะ ขอขยับหน่อยค่ะ ขอขยับหน่อย เบียดเบียดครกค่ะ ดังค่ะ มีมีเอฟเฟกต์ค่ะ เสียง เสียง อ่า ถ้วยกระทบกับ กระทบกับครกค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมจนกลืนน้ำลายเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำมะนาว อันนี้น้ำมะนาวเมื่อกี้นะคะ สามลูกค่ะ เราคั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเติมน้ำมะนาวแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตำแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะกระเด็นนะคะ อย่าตำแรงนะคะ ค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลปึกค่ะ น้ำตาลปึกลงไปค่ะ หนึ่งฝาเล็กนะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วนเราใส่ไปเลย ตามความชอบค่ะ อันนี้ชอบออกหวานนิดหน่อยใส่ไปสองส่วนจ้ะ จากหนึ่ง หนึ่งฝาแบ่งเป็นสี่ส่วนใส่ไปสองส่วนค่ะ แล้วก็บุบบุบบุบน้ำตาลก่อนนะคะ อย่าทำแรง เพราะเดี๋ยวเขาจะกระเด็นใจเอาค่ะ บุบบุบเบาๆค่ะ ให้ละเอียดค่ะ ให้น้ำตาลละลายให้ดีเลยนะคะ ค่ะ พอเข้ากันละเอียดดีแล้วนะคะ เขาจะละลายค่ะ เขาจะน้ำพริกเขาจะออก อ่า ไม่ไม่เหลวเกินนะคะ น้ำพริกเขาจะพลังดีนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือช่อลงไป แค่บุบๆนะคะ อย่าตำให้เละเกินนะคะ เขาจะไม่สวยแล้วก็ มันจะไม่น่ากินนะคะ บุบหน่อยๆค่ะ เอาความหอมของมะเขือเขานะคะ แค่นี้พอนะคะ บุบแค่นี้นะคะ ยังเป็นเม็ดอยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ เมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงแล้วนะคะ มันขาดความเค็มอยู่นิดนึง เราเติมน้ำปลาได้ค่ะ นิดเดียวนะคะ จ้ะ จ้ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะไม่น้ำจะไม่เยอะเกินค่ะ มีความหอมของกะปิของ ของพริกขี้หนูสวนค่ะ ของมะเขือช่อ ของกระเทียมกลีบค่ะ เราจะไม่เนียนเกิน อย่างนี้มันจะเป็นอร่อยแบบบ้านๆ ลองชิม ลองทำ ลอง ลองกินดูนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ สูตรแค่นี้จริงๆ คืออร่อยมากแล้วค่ะ ลองกินกับผักสดกับอะไร ได้ทั้งหมดเลยค่ะ มีปลาทูทอด มีผักสด ก็สามารถข้าวมื้อนี้ก็เจริญอาหารได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ การทำน้ำพริกกะปิ ให้คนที่บ้านกินค่ะ เครื่องเคียงง่ายๆ ก็มีปลาทูทอด แล้วก็หมูแดดเดียวทอด แค่นี้ก็เป็นอาหารมื้ออร่อยของคนที่บ้านแล้วค่ะ รับรองไม่รู้จะทำอะไรกิน ไม่รู้จะทำอะไรให้คนที่บ้านกิน รับรองว่าทำเมนูนี้มัดใจคนที่บ้าน สามีที่บ้านได้ และลูกๆได้แน่นอนค่ะ ลองทำกันนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ามีใครมีข้อสงสัยในการปรุงหรือว่าการทำยังไงให้อร่อยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วจะลงคลิป ให้ดูใหม่เรื่อยๆนะคะ ใครอยากได้เมนูอันไหนแปลกๆก็บอกได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่
ก็เสร็จไปแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ ทำง่ายๆค่ะ สูตรง่ายๆ แต่รับรองความอร่อยถูกใจลูกและสามีที่บ้านแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ลืมบอกไปอย่างนะคะ การที่จะมัดใจสามีให้อยู่หมัดเลยค่ะ เสิร์ฟน้ำพริกกะปิพร้อมรอยยิ้มค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูว่าอัญชันชาแนลจะลงอะไรให้ดูนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย